สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนเบนจามินเจมส์เดวิดจ่อเซอร์ไพรส์ comeback ทีมชาติไทย ถึงเวลา comeback FIFA Day พฤศจิกายนได้เห็นแน่ หนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยพูดถึงกันอย่างมาก สำหรับเบนจามินเจมส์เดวิดนรุกทักษะเชิงสูงลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ตอนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงอย่างสุดๆตอนแรกดูเหมือนว่าเบนเดวิด จะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ลำบากอย่างสุดๆจากดาวรุ่งพุ่งแรงในอังกฤษกับสโมสรฟูลแลมสุดท้ายต้องตัดสินใจย้ายจากออกฟอร์ดยูไนเต็ดสู่ไทยลีกอีกครั้ง ร่วมทีมการท่าเรือ FC แต่ว่ากลับไม่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างที่ควรจะเป็น ย้ายสู่ฉลามชลบุรีก็ยังไม่ได้รับโอกาสเช่นเดียวกัน ก่อนหน้าที่โอกาสครั้งสำคัญจะมาถึงเมื่อย้ายสู่อุทัยธานี FC โดยเฉพาะการเข้ามาดูแลของมิลอส ยอกชิต สายว่าวของเบนจามินเจมส์เดวิดก็ถูกปลดล็อกออกมาในทันทีปัจจุบันก็กลายเป็นคีย์แมนคนสำคัญในแผงเกมรุกที่ทีมจะขาดไปไม่ได้เลย โดยจัดไป2ประตูกับอีก1แอสซิสต์จาก4นัดหลังสุดเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าพวกเขาพร้อมแล้วที่จะ comeback สู่ทีมชาติไทยอีกครั้ง FIFA Day เดือนพฤศจิกายนนี้แฟนบอลชาวไทยจะได้เห็นเบนจามินเจมส์เดวิด ยืนบัญชาเกมรุกให้กับทีมชาติไทยยุคมาซาดะอิชิเป็นครั้งแรกอย่างแน่นอนนะครับพร้อมจวดพร้อมไหมพี่น้อง ติดทีมชาติไทยก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยละครับสำหรับสไตล์การเล่น เลี้ยงกินตัวได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับเบนจามินเจมส์เดวิดนะครับแลนมาไม่ขี่ขดาก ด่วนคิงคัพ fever ของแท้ บรรยากาศซ้อมวันแรกทีมชาติไทยแฟนบอลแห่ชมแน่นสนามสนามเกือบแตกพ่อแม่พี่น้อง fever จริงๆนะฮะความเคลื่อนไหวก่อนเกมมาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยล่าแชมป์คิงคัพ 2024 ณ สนามกีฬาติณสูรานนท์จังหวัดสงขลาในวันที่ 11 ถึงวันที่ 14 ตุลาคมนี้ล่าสุดนะครับหลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยเดินทางถึงจังหวัดสงขลามาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นก็นำบรรดาแข้งทัพช้างศึกทีมชาติไทยซ้อมวันแรกในทันทีณสนามภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ปรากฏว่ามีแฟนบอล ชาวไทยของเราเข้าไปร่วมชมและติดตามการฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิด ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชนิดติดขอบสนามเป็นจำนวนมากสนามเกือบแตกพ่อแม่พี่น้องโอ้ยคึกคืนครับพ่อแม่พี่น้อง fever อีหลีครับส้มฟี่ครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทีมชาติชุดใหญ่นะฮะเตรียมลงแข่งขันในศึก ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นอุ่นหนาฝาแน่นเลยนะฮะจากแฟนบอลภาคใต้ <laughs> แม้ว่าเป็นวันซ้อมยังแห่เข้ามาชมกันแน่นสนามนะครับสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ก็เรียกได้ว่าทำให้ จังหวัดสงขลาคึกคืนนะฮะตอนนี้ถ้าใครไป เที่ยวก็อย่าลืมไปชมเกมนะฮะ โดย ทีมชาติไทยนะครับจะลงแข่งก็คือวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ โดยจะลงเล่นเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะฮะอันดับโลกอยู่ที่ 148 ของโลกชนะก็จะเข้าสู่นัดชิงได้เลยนะฮะคงไม่ได้เป็นงานยากเกินไปนะฮะในการเอาชนะฟิลิปปินส์นะจ๊ะตอนนี้ fever สุดๆนะครับที่สงขลานะฮะ ด่วนเปิดอันดับโลก 4 ทีมคิงคัพ 2024 ทัพช้างศึกจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่ ความเคลื่อนไหวนะฮะก่อนเกมมาซาระอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยล่าแชมป์คิงคัพ 2024 ณ สนามติณสูรานนท์จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 14 ตุลาคมนี้ทีมชาติไทยนะครับจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์วันที่ 11 ตุลาคมส่วนอีกคู่ซีเรียทีมแกร่งจากตะวันออกกลางพบกับทีมตาจิกิสถานนะฮะ ทีมแกร่งเอเชียกลาง เรามาเปิดอันดับโลก 4 ทีมล่าสุดในการร่วมการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ 2024 ครั้งนี้นะฮะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่ โดยสถานการณ์อันดับโลกทัพช้างศึกทีมชาติไทยปัจจุบันรั้งอันดับที่ 100 ของโลก หลังอันดับที่ 2 ของทัวร์นาเมนต์แมตช์เป็นรองเพียงแค่ซีเรียเพียงทีมเดียวเท่านั้นนะฮะ โดยซีเรียอันดับที่ 92 ของโลกไทยอันดับที่ 100 ของโลกทาจิกิสถานอันดับที่ 103 ของโลกและฟิลิปปินส์อันดับ โลกอยู่ที่ 148 ของโลกนะครับสุดยอดพ่อแม่พี่น้องสู้อย่างเดียวถ้วยนี้ของเราจัง ด่วนเจ๋งที่สุดในประวัติศาสตร์สรุปอันดับทีมชาติไทยในศึกฟุตซอลโลก 2024 จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันบนเวทีระดับโลกศึกฟุตซอลโลก 2024 หรือ FIFA Futsal World Cup 2024 ณ ประเทศอุซเบกิสถานนะครับ ทีมชาติบราซิลพังงาคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 6 ไปครอบครองได้สำเร็จส่วนรองแชมป์โลกนั้นก็คือทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโรดริโก จบอันดับที่ 12 บนเวทีโลกในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการจบอันดับโลกที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ ก็ ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรา เราไปท้ายกันที่ปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับเผยสมาคมฟุตบอลไทยเตรียมแก้ปัญหาสัญญาทาส มีปัญหาสายตรงถึงสมาคมโทรมาได้เลยนะจ๊ะ เดอะตุ๊กนะฮะตำนานปิยพงษ์ผิวอ่อน เปิดเผยถึงสมาคมฟุตบอลไทยเตรียมแก้ปัญหาสัญญาทาสโดนเบี้ยวค่าเหนื่อย2 เดือนสายตรงโทรมาบอกสมาคมได้เลยเดี๋ยวจัดให้ สืบเนื่องจากกรณีที่สโมสรฟุตบอลอาชีพในประเทศไทยประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักอาทิสมุทรปราการซิตี้ทีมในไทยลีก 2 ไม่ได้ ให้เงินเดือนนักเตะถึง4 เดือนแล้ว ต้องออกมาจากที่พักกระทันหันเพราะต้นสังกัดมีเงินจ่ายไม่ไหวค่าน้ำค่าไฟค่าหอนะฮะโคตรโหด อีกกรณีก็คือเกษตรศาสตร์ FC ทีมในไทยลีก 2 ที่โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ต้องเข้ามานั่งเป็นท่านประธานรักษาการของประธานสโมสรเพื่อกอบกู้สถานการณ์การเงินของทีมช่วงเวลา3เดือนนักเตะบางคนได้รับเงินแค่ 1,000 บาทโอ้กูละเมิดสิกินหยังแหละครับพ่อแม่พี่น้องล่าสุดเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีการเปิดเผยกับเพจบีบางประกงว่าทางสมาคมจะแก้ปัญหาเรื่องสัญญาทาสหากต้นสังกัดเบี้ยวเงินเดือนเกิน2เดือนสามารถ โทรถามถึงสมาคมโดยตรงเลยนะฮะเพื่อขอยกเลิกและย้ายทีมในทันทีเดอะตุ๊กกล่าวว่าปีหน้าสมาคมจะแก้ไขเรื่องระบบเรื่องการเซ็นสัญญาว่าจ้างนักเตะนักฟุตบอลอาชีพในศึกไทยลีก1 2 และ 3 ใหม่ตามคำแนะนำของฟีฟ่าเพื่อแก้ปัญหาเรื่องสัญญาทาสสัญญาไม่เป็นธรรมให้หมดไปอย่างเด็ดขาดโดยการเซ็นสัญญาระหว่างนักเตะกับสโมสรสังกัดต่อไปนี้จะมีการเข้มงวดมากขึ้น ท้าทายกรณีที่ติดค้างค่าจ้าง ถ้าทีมใดมีปัญหาการจ่ายเงินตามสัญญา2เดือนติดต่อกันไม่จ่ายนะฮะ ก็นักฟุตบอลสามารถทำเรื่องถึงสมาคมโดยตรงเพื่อขอย้ายออกจากทีมในทันทีนะครับโอ้โห ยุคไหนแล้วครับยังมีการติดหนี้ค่าจ้างกันอยู่บ่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่8ตุลาคมนะครับ